คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ผมก็อยากที่จะมาเปิดเผยความจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วมันคืออะไรครับ
แอลมอนเมเยอร์รายงาน ขอบคุณค่ะ
แอลมอนค่ะ ปารณีย์เพียรชูชัยพันธ์ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนีค่ะ คณะภารกิจนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์ค่ะ คือหนูรู้ตัวว่าอยากเข้านิเทศศาสตร์มาตั้งแต่อยู่ม.3 แล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะเป็นเรื่องของแบบอีเวนต์ทำกำกับแสดงจนได้เหมือนแบบศึกษาตัวเองไปเข้าค่ายลองหาข้อมูลบ่อยๆเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าตัวเองสนใจด้านข่าวก็เลยสนใจนิเทศศาสตร์ค่ะ จริงๆแอลเป็นคนพูดเก่งมาตั้งแต่เด็กค่ะ แต่เป็นคนพูดเก่งที่ไม่ค่อยได้ใจความแอลก็เลยเริ่มศึกษาแล้วว่าคนที่เขาพูดเก่งๆอ่ะเขาทำกันยังไง เขามีวิธีการเตรียมตัวเขาพูดกันแบบไหน แล้วก็ดูสื่อบ่อยๆค่ะ ฝึกซ้อมบ่อยๆแอลเคยเป็นพิธีกรงานแฟชั่นโชว์ของโรงเรียนบดินทร์เดชาค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมเหมือนออกค่ายอาสา ส่วนมากก็จะได้รับบทบาทเป็นพิธีกรค่ะ ไอดอลของหนูคือพี่แอนนาเสืองามเอี่ยมค่ะ Miss Universe Thailand ปี 2022 หนูชอบมากเลยที่เขาบอกว่าคนเราอะเลือกเกิดไม่ได้ แต่คนเราเลือกที่จะเป็นได้
อ้าวแล้ว
คนนี้ชื่อโอลาฟค่ะ ตอนนี้8 ขวบแล้ว ส่วนอันนี้เป็นตัวแสบค่ะ คือเอแคร์อันนี้7 ขวบค่ะ
Oops บายบายกล้องกันเลยบ๊ายบาย
อ่ะส่งต่อเข้าช่วงต่อไปนะ
อันนี้เราอยู่กันที่
ห้องนอนของแอลมอนค่ะ ส่วนมากเนี่ยหนูก็จะอยู่ในห้องนี้ค่ะ
พูดได้เลย
หนูเป็นคนชอบตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบแบบไอ้นิ่มๆนี้นอนกอดฮิวใจ สีม่วงชื่อ Sweet Dream แล้วก็
อืม
สีฟ้าเนี่ยชื่อ Bedtime แล้วก็มีตุ๊กตาหมาไส้กรอกค่ะ จากเรื่อง Curious George มินนี่เมาส์ค่ะ มีสีเหลืองอันนี้พี่สาวหนูให้มาค่ะ โต๊ะก็จะมีแบบเขียนไว้นิเทศจุฬาอย่างนี้เป็นกำลังใจ อันนี้ไปค่ายที่ศิริราชค่ะเขาก็มีถ่ายรูปให้ อันนี้เป็นโปสการ์ดของละครนิเทศจุฬาไปดูมาปีที่แล้ว แล้วก็ อันนี้เป็นรูปถ่ายโพลารอยด์ค่ะ ตอนไปค่ายที่วารสารธรรมศาสตร์ เรียกว่าค่ายรังนก JC Nest Camp เป็นค่ายที่แบบประสบการณ์ดีมากๆ มันทำให้หนูเกือบไขว้เขวจะไปอยู่ที่วารสารธรรมศาสตร์เหมือนกัน แต่ว่าจิตใจยังเข้มแข็งยึดเหนี่ยวอยู่นะคะ ก็ยังเป็นนิเทศจุฬาอยู่ค่ะ
ก็แบบรู้สึกสนุกมากๆที่แบบได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างได้รู้จัก insight ของที่นิเทศจุฬาแล้วก็ เขาเรียกไงเพิ่มความรู้ให้ตัวเองหาเส้นทางหาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย น้องอัลมอนด์มากเลย
อันนี้นี่ไงค่ายเด็กวิทย์หัวใจศิลป์ค่ะของแพทย์ศิริราช คือผู้คนเข้าใจผิดกันหมดเลยว่าหนูกำลังจะเป็นหมอหรือเปล่ากำลังจะเป็น professor ทำงานอะไรหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วค่ายเด็กวิทย์หัวใจศิลป์เนี่ยเป็นเกี่ยวกับสื่อมีเดียทางการแพทย์นะคะ แต่ว่าไม่ใช่หมอนะ <laughs> ค่าย JC Nest Camp นะคะ สนุกมาก ค่ะ อันนี้ไปค่าย นิเทศจุฬาภาคอินเตอร์อย่างนี้ไปแข่งมาก็ได้รางวัลเกี่ยวกับการทำ pitching campaign marketing ค่ะ รู้สึกว่าการไปค่ายอ่ะเป็นการเหมือนค้นหาตัวเองเหมือนกันนะ ได้เจอเพื่อนๆลองทำอะไรใหม่ๆเงี้ยค่ะหนูสนใจสาขาวารสารสนเทศสื่อใหม่ของนิเทศศาสตร์ค่ะ มันเป็นสาขาที่เน้นเกี่ยวกับการทำข้อมูลเน้นเกี่ยวกับการทำข้อเท็จจริงทำข่าวทำวารสารค่ะ ข่าวที่หนูสนใจในตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นข่าวเกี่ยวกับนโยบายทางการเมืองค่ะ การเมืองอยู่ในทุกภาคส่วนของชีวิตเราเลย การเมืองจะมาในรูปแบบของค่าไฟฟ้า ค่ารถโดยสาร ค่าครองชีพ แล้วก็สวัสดิการรัฐบาล การที่เราเลือกนำเสนอข้อเท็จจริง สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม หนูว่ามันจะช่วยขับเคลื่อนสังคมทำให้สังคมดีขึ้นได้ค่ะ ชีตเรียนไม่ค่อยเยอะนะ มีก็จะมีเป็น
อืม
TGAT มีคณิต ส่วนมากเนี่ยหนูซื้อเป็นไฟล์ PDF มันก็เลยหนังสือไม่ค่อยเยอะเหมือนคนอื่นเขานะ มีคนชอบคิดว่าเด็กกิจกรรมเนี่ยไม่ค่อยเรียนหนังสือ แต่ว่าหนูเป็นเด็กกิจกรรมที่ยังเรียนหนังสืออยู่นะ <laughs> ตอนปิดเทอมหนูก็จะเรียนคณิต2เป็นส่วนใหญ่เป็นคณิตแบบพื้นฐานคิดว่าทำได้ดีค่ะ แล้วก็มั่นใจแล้ว ตอนนี้ก็กำลังตะลุยโจทย์ทำคณิต1อยู่ก็มันก็ยากเหมือนกันนะ แต่ว่าพอจะมีพื้นฐานมาจากคณิต2บ้างแล้วอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆก่อนหน้านี้ห้องมันรกค่ะเพราะหนูแบบถ่ายงานอีกอันนึงไว้หนูใช้เวลาเมื่อเช้าเนี่ยครึ่งชั่วโมงในการเก็บกวาดห้อง
อืม
ก็จะมีแบบขาตั้งกล้องมากระจุยกระจายหนูเก็บหมดแล้วแหละ
ถ่ายเลยครับ
จริงๆเป็นนิเทศศาสตร์จุฬาค่ะเพราะ portfolio เนี่ยเขาจะให้มีการยื่นโจทย์ใหม่ใช่ไหมหนูก็ต้องทำสื่อวิดีโอขึ้นมา1อันเพื่อให้กรรมการเขาดูว่าหนูมีความสามารถด้านนี้ด้านนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีโจทย์ที่แบบว่าเป็นเรื่องของความแตกต่างอะไรอย่างนี้ ปีที่แล้วอาจจะเป็นแบบช่อง YouTube ทำรายการอะไรเงี้ยค่ะ เป็นสื่อยื่นให้กรรมการดูสั้นๆแค่แบบ3นาทีแต่ต้องเป็น3นาทีที่แบบปังปุริเย่ต้องแบบดีที่สุด
อืม
best part ของเรางัดออกมาอะไรอย่างนี้ ซึ่งหนูว่าก็ดีนะ ถ้าแบบมันทำให้ได้เปรียบเวลาที่คนที่เพิ่งรู้ตัวว่าอยากเข้านิเทศอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะได้แบบมีเวลาทำโจทย์ใหม่แล้วปั้นโจทย์ใหม่ให้ดีอะไรอย่างงี้ด้วย ไม่ต้องไปกังวลกับผลงานเก่าๆว่าจะแบบมีหรือว่าไม่มีหรือดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอะไรบ้างครับชุด
ใช่
การแต่งตัวของแอลมอนก็จะเป็น
การแต่งตัวของแอลมอน
แนวไหน
ก็จะมีแบบแบรนด์ตามห้างหรือ IG แล้วหนูก็เป็นคนแบบชอบใส่กระโปรงอะไรเงี้ยแม่ชอบเรียกว่ามันคือเสื้อผ้าหมา
<laughs>
แบบมันอะไรแค่เนี้ยตัวแค่นี้
อืม
มันก็ดูเหมือนเสื้อผ้าหมามันตัวแบบนิดเดียวเอง คือหนูตัวเล็กด้วยมั้ง มันก็เลยทำให้แบบหลายครั้งอ่ะ หนูต้องซื้อเสื้อผ้าไซส์เด็กอันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเด็กเหมือนกัน
อืม
<laughs> แต่หนูว่ามันดีนะ เพราะว่าพอเสื้อผ้าแบรนด์พอเป็นแบบเสื้อผ้าเด็กเนี่ยราคามันก็จะถูกลงกว่านิดหน่อยอะไรอย่างงี้ มันก็มี choice น้อยแหละ แต่ว่าเสื้อผ้าตัวเล็กมันก็น่ารักดี
เธอจะไปนานไหม ฉันต้องรอหรือเปล่าตอนนี้เธอกับเขาฉันดู
ส่วนตัว ยิ่งกว่าแบบนางแบบที่เดินแฟชั่นโชว์
วันนี้เขามี hair stylist จำนวนมาก ชีวิตม.6 ของหนูมันเป็นการเตรียมตัวเข้ามหาลัยที่ จริงๆก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ หนูต้องเตรียม portfolio ไปด้วย แล้วก็เตรียมสอบTGAT คณิตไปด้วย ตั้งแต่จำความได้เนี่ย คณิตศาสตร์คือวิชาที่หนูมักจะเขียนมันลงไปว่ามันเป็นวิชาที่หนูไม่ชอบ แต่มาถึงวันนี้ที่หนูต้องใช้คณิตศาสตร์กำหนดชีวิตของหนูเอง หนูว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ หนูคิดว่าหนูเก่งคณิตศาสตร์ได้ดีขึ้นจากเมื่อก่อนมาค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงรอบหนึ่งใช่ไหมคะ หนูก็ จะเตรียม portfolio ค่ะ เข้านิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์ รอบที่ 2 ก็ยังเป็นโควต้าวารสารสนเทศสื่อใหม่ค่ะ อันนี้ก็จะเน้นเกี่ยวกับข่าวมากขึ้น ส่วนรอบ 3 ค่ะ หนูใช้ TGAT แล้วก็คณิต 1 คณิต 2 ค่ะความมั่นใจสัก 50-50 ก่อนละกันค่ะ ส่วนถ้าเป็นเรื่องของวิชาการเตรียมตัวสอบ TGAT หรือว่าคณิตเนี่ย อันนี้ให้สัก 70 เลยละกันค่ะ หนูเป็นคนที่ดูกัปตันเด็กดีมาตั้งแต่อยู่ป.6 ค่ะ ติดตามรายการมาเรื่อยๆค่ะ ก็เห็นว่ากัปตันเด็กดีเนี่ยเขามีความสำคัญหลายอย่างทั้งเป็นคนที่คอยให้กำลังใจเพื่อนๆในรุ่นเดียวกัน คอยหาข้อมูลมี Data มีเรื่องดีๆ มาแบ่งปันมาแชร์กัน หนูก็รู้สึกว่าหนูอยากเป็นคนที่จะมีประโยชน์แบบนั้น หรือมีแรงบันดาลใจแบบนั้นเพื่อช่วยขับเคลื่อนคนอื่นๆไปด้วยค่ะ กัปตันแอลมอนเหรอคะ จริงๆก็ยังนึกไม่ออกเท่าไหร่ แต่ก็หนูรู้สึกว่า work life balance สำคัญมาก ต่อให้วินาทีที่เราใกล้จะสอบแล้วอะค่ะ หนูก็จะไม่กดดันตัวเอง หนูก็จะไม่เครียด จะไม่ตะบี้ตะบันอ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืน หนูจะไม่ใช่คนอย่างนั้นเลย พอเราไม่เครียดเกินไปเนี่ย เราก็จะทำทุกอย่างได้ดีขึ้น ทุกอย่างสถานการณ์ก็จะโอเคเอง หนูเชื่ออย่างนั้นค่ะ แอลมอนเด็ก 67 คนนี้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเองค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆ จะมีคณะภารกิจ คณะเป้าหมายอะไรก็ตาม ขอให้ทุกคนสมหวังและทำให้เต็มที่นะคะ อย่าลืมโหวตและเป็นกำลังใจให้แอลมอนใน TCAS Reality ด้วยนะคะ